อย่าไปหาทำถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ ภูรีภัทรครับสำหรับวันนี้ก็ พอดีว่ามีสมาชิกถามกันมาหลายคนเนาะ ผมก็จะเตือนเฉพาะ เอฟ ซี ผมเนาะ <laughs> สมาชิกที่ติดตามผม คนอื่นผมไม่กล้าไปเตือนเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ จะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็ได้เนาะ อาจจะใช้คำรุนแรงไปหน่อยนะแต่เป็นกำลังเป็นกระแสอยู่ <laughs> อย่าหาทำ อย่าหาทำถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้เนาะก็อย่าหาทำตอนที่ต้นยังไม่พร้อมครับ พอดีว่าต้นนี้ มีโอกาสได้มาถ่ายเพราะว่า ต้นนี้อยู่ข้างล่างสวนผมเอง นี่คือต้นนั้น และข้างบนนู่นสวนผม ต้นนี้คือต้นทุเรียนบ้านของผม ที่หนามสีทองทองเนื้อสีจำปา และนี่ก็คือทางที่ผมขับรถผ่านทุกวัน ก็เป็นอะไรที่ผมเห็นพฤติกรรมของต้นนี้มาตั้งแต่ต้นตลอดเนาะ หลายคนถามผมเกี่ยวกับเรื่องเสริมรากนี่ดีไม่ดีเนาะ เอ่อมันจะมีลูกช้าจริงไหม ก็ผมอยากอธิบายอย่างนี้เนาะ การที่ทุเรียนมีลูกได้นี่มาจากแป้งที่ใบผลิตเนาะ แป้งที่ใบสะสมอาหารผลิต มาเป็นแป้งแล้วก็ส่งไปเลี้ยง ส่งไปเก็บไว้ใต้ท้องกิ่งส่งไปเก็บไว้ในลำต้นอะไรต่างๆเนี่ย ส่งไปเป็นรูปของน้ำตาลซูโครสเนาะ ก็ไปเก็บไว้ใต้ท้องกิ่งพอไปเก็บไว้ก็กลายไปเป็นแป้งอีกทีเวลาใช้ก็กลายมาเป็นน้ำตาลอีกที นั่นก็คือ ผล ผลผลิตที่มาจากใบผลิตขึ้นมาเนาะ แล้วก็มาจากการสังเคราะห์แสง ซึ่ง ขณะที่รากนี่จะเป็นผู้ใช้มากกว่าเนาะ ราก ไม่สามารถที่จะผลิตน้ำตาลได้ แต่รากก็สามารถดูดน้ำขึ้นมาเติมเต็มให้กับใบได้ และพร้อมกับดูดธาตุอาหารขึ้นมาเติมเต็ม ให้กับใบได้เนาะและก็ มาถึงจุดที่ว่า อย่าเพิ่งทำสิ่งนี้ ตอนที่ ต้นมันยังไม่พร้อม ก็หมายถึงว่า ตอนที่ต้น กำลังเจอวิกฤต หรือว่าต้นกำลังเจอใบอ่อน อที่กำลังแตกยอดอ่อนนี่เป็นอะไรที่ต้องใช้แป้ง ที่ใบผลิตมาเยอะ ต้องใช้พลังงานที่สะสมไว้ ในท้องกิ่ง ต้องใช้ทุนสำรองที่ใบผลิตมาเนี่ยเก็บไว้ใต้ท้องกิ่งบ้างใต้ที่ลำต้นบ้างเนาะ ดึงแป้งออกมาใช้เยอะมาก จะดึงแป้งออกมาใช้เยอะมาก เพื่อที่จะส่งไปให้ ยอดอ่อนที่กำลังจะเกิดขึ้นนะสมมุติต้นนี้ยังไม่มียอดอ่อน แล้วก็ ขณะเดียวกันรากที่เอามาเสริมเนี่ย มันก็เป็นผู้ใช้เหมือนกันนะ รากนี่เป็นผู้ใช้ที่มหาศาลเลย เป็นผู้ใช้ เอาไปสร้างหมวกรากใหม่ เอาไปสร้างไปยืดขยายรากใหม่นะ แผ่โครงข่ายของรากใหม่นี่ก็ใช้งานเหมือนกันเนาะ และ <coughs> ตอนที่ต้นไม่พร้อม ตอนที่ต้นไม่พร้อมคือต้นเจอวิกฤตบ้าง จะ มียอดอ่อนบ้าง ตอนนี้ต้นกำลังใช้ แป้งมากเลย แล้วก็เราไปเสริมรากตอนนี้นี่ เท่ากับว่าไปเพิ่มผู้ใช้เนาะ ไปเพิ่มผู้ใช้ เมื่อไปเพิ่มผู้ใช้นี่ จะทำให้ต้นของเราทรุดโทรม ลงกว่า ตอนที่ ปกติเนาะ และทรุดไวกว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำ ก็ผมแนะนำว่าให้ทำตอนที่ใบมันสมบูรณ์เนาะ แล้วก็ตอนที่ใบมัน เขียวเข้ม แล้วก็ สมบูรณ์เต็มที่ที่ยังไม่มียอดอ่อน ตอนนั้นสามารถทำได้ และก็อยากแนะนำนิดนึงถ้าจะทำเนี่ย ศึกษาทิศทางลมเนาะ ทำในทิศทางที่ ลมพัดมันจะช่วยกันลมได้นั่นคือประโยชน์ แต่สำหรับอย่างอื่นนี่ <laughs> ผมมองแล้วว่ามันจะกลับเป็นไม่เป็นประโยชน์มากกว่าเนาะ จะเป็นเพิ่มภาระมากกว่า ก็ เราอย่า เพิ่มภาระให้ตอนที่มันเจอวิกฤตเนาะ มาถึงต้นนี้ก็เป็นอะไรที่ก่อนหน้านี้นี่ มันคือฤดูฝนนะ ทางใต้ก็ฝนตกทุกวัน ขณะเดียวกันนี่ดินเนี่ยตอนนี้ กุมภาแล้ว มันก็ ฝนไม่ตกหลายวันแล้วเนี่ย ดินก็ยังชุ่มชื้นอยู่นะ <laughs> แล้วก็เป็นอะไรที่ถมลึกด้วย ฝังลึกด้วย ฝังลึกไม่พอพรวนดินขึ้นมา โปะ ทับด้วยเนาะ แล้วก็เป็นอะไรที่รากมัน ขาดอากาศหนึ่งแหละ แล้วก็รากแก้วข้างล่างนี่ก็แช่น้ำอยู่เนาะ แช่น้ำสะสมนี่ ผมสังเกตว่ามากี่ครั้งกี่ครั้ง ต้นนี้ก็ใบตกตลอด <laughs> ตอนหลังนี่ก็ไปเสริมไอ้นี่เขาด้วย พอยิ่งเสริมเนี่ย ยิ่งไม่มีวันที่จะได้เห็นใบตั้งเลย ครับ ก็ดูใบก็เหมือนโซอาการขาดธาตุอาหารด้วย ครับ ดูใบนี้ นี่ เหมือนจะขาดธาตุอาหารด้วย ก็ทำไมถึงได้ขาด เพราะว่าในขณะที่ โดนฝังลึกด้วย แล้วก็น้ำแช่ขังด้วยเนาะ ขณะนั้นน่ะรากไม่มีอากาศเนี่ย มัน เมื่อใบสมมติใบตั้งใบคายน้ำออกก็จริงแหละ แต่ว่า รากมันดูดขึ้นมาไม่ได้ในขณะที่รากขาดอากาศน้ำเต็มดินเหมือนคล้ายๆน้ำท่วมอ่ะ มันก็ดูดขึ้นมาไม่ได้ เสร็จแล้วเมื่อดูดขึ้นมาไม่ได้ มาเติมเต็มไม่ได้ ใบเรื่องอะไรที่มันจะคายน้ำออกเปล่าๆปรี้ๆโดยที่จะทิ้งเปล่าเนาะ <laughs> มันก็ต้องปิดปากใบเนาะเพราะว่า คายออกแล้วไม่มี น้ำขึ้นมาดูดมาเติมเต็มเนาะเพราะว่าราก ไม่สามารถทำงานได้ใน สภาวะวิกฤตโดนน้ำขังรากอยู่ ก็ เขาเริ่มทำตั้งแต่นู่นมาเนาะตั้งแต่ ช่วง ที่มันสะบักสะบอมพอเห็นว่าต้นนี้มันเหมือนว่าจะไม่ค่อย โตให้เท่าไหร่ก็เลย ในความคิดก็ว่าเออจะให้ รากเนี่ยมาช่วยที่จะ หาอาหารเพิ่มให้จะได้ใบ มันสดชื่นขึ้นจะได้สมบูรณ์ขึ้น <laughs> กลับกลายเป็นว่าเท่ากับไปซ้ำเติมมันเนาะ แล้วก็ ดูเหมือนว่ามันจะมีแววที่จะทรุดลงทรุดลงเรื่อยๆ ในขณะที่ ใบมันสังเคราะห์สังเคราะห์แสงไม่ได้รากก็ไม่ทำงานเมื่อไม่ทำงานปากใบก็ปิดตลอดจะเห็นว่าใบตกตลอด การที่ใบตกตลอดนี่ อย่าลืมว่าต้นมันก็ยังหายใจเนาะ การระบบหายใจนี่ก็คือการกินของเก่าเนาะ ก็โพแทสเซียมที่อยู่ในต้นเนี่ยจะเป็นผู้ลำเลียงแป้งจากใบเนี่ย <laughs> ไป ส่งไปให้ชิ้นส่วนต่างๆที่ ที่จะพัฒนาต้นส่งไปให้รากบ้างส่งไปอะไรบ้าง ส่งไปให้ยอดอ่อนบ้าง นั่นคือ เป็นกิจกรรมในขณะที่กำลังหายใจที่ ในขณะที่สังเคราะห์แสงไม่ได้มันก็ต้องกินของเก่าจากใบก็ดึงพลังงานจากใบเนี่ยสังเกตใบจะเหมือนกับขาดธาตุอาหารเพราะอะไร <laughs> นะก็ใบเหลืองๆจะไม่ตกไม่ตั้งการที่ เราสังเกตง่ายๆถ้าใบไม่ตั้งเลยนี่ในขณะตอนเก้าโมงตอนเช้าเนี่ย ปกติใบทุเรียนจะตั้งเนาะถ้าใบไม่ตั้งเลยนี่แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ไม่ได้ปรุงอาหารนะครับ ไม่ได้ปรุงอาหารแล้วก็ มาสังเกตที่รากเลย รากของท่านนี่อาจจะอ่วมน้ำ แล้วก็บางที ทุเรียนที่ท่านปลูกใหม่เนี่ย <coughs> ปลูกช่วงแรกเนี่ยมันจะออกรากแก้วก่อนเนาะงอกรากแก้วที่ท่านตัดรากขดนะ <coughs> ยอดยอดแรกที่ท่านได้คืออมาจากการงอกของรากที่เป็นรากแก้วนั่นแหละ เมื่อท่านเอามาปลูกใหม่ๆเนี่ยท่านรดน้ำ หรือแม้แต่วันเว้นวันเนาะ อาจจะไม่ทุกวันก็จริงแต่วันเว้นวันน้ำที่ จะไปสะสมอยู่ที่ก้นหลุมที่รากแก้วมันจะ ลงไปอ่ะจะยืดลงไปอ่ะ การที่ ต้นสร้างรากแก้วรากหรือ รากที่จะมาแทนรากแก้วสมมุติมีรากแก้วหนึ่งเส้นพอเราตัด รากกลัวมันจะเป็นรากขด มันก็งอกใหม่ออกมาเป็นสองเส้นไอ้สองเส้นนั่นแหละ มันทำหน้าที่ สองอย่างเนาะ หนึ่ง อย่างลึกเพื่อพยุงลำต้นสองหาน้ำ หาธาตุหาน้ำให้กับ กับต้นเนาะ หน้าที่หลักมันมีสองอย่างเนี้ย พยุงลำต้นแล้วก็หาน้ำ ในเมื่อท่านรดวันเป็นวันเนี่ยจริงอยู่ที่ข้างนอกอาจจะดูเหมือนว่าแห้งผากเนาะเพราะโดนแดดท่านไม่ได้คลุมฟางหรือคลุมก็แล้วแต่ ข้างล่างเนี่ย ตอนที่ท่านขุดมันก็เป็นเป็นหลุมอยู่นะ แล้วก็ น้ำมันก็ไปขังอยู่ข้างล่างเนี่ย ใบของท่านจะตกอยู่ตลอดในตอนเช้าท่านสังเกตถ้าเก้าโมงเนี่ยไม่ตั้งเนี่ย ให้ ผมท้าให้ขุดได้เลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ขุด ขุดรื้อออกเนาะขุดข้างๆรอบๆนอกที่ท่านนั่นที่รากยังมาไม่ถึงเนี่ย ขุดได้เลยขุดไประดับที่ปลายรากนั่นแหละ จะเห็นได้ว่าระดับที่รากลึกลงไประดับไหนเนี่ย น้ำบริเวณนั้นก็ยังชุ่มแฉะอยู่นะแสดงว่ารากนั่นรากแก้วสองเส้นที่มันงอกใหม่นั้น มันกำลังแช่น้ำอยู่เนาะ เมื่อกำลังแช่น้ำนี่ มันก็ จะเกิดสภาวะที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกใบก็จะตกตลอด แล้วก็ จะมีอาการใบมุ่งใบไหม้อะไรต่างๆตามมาเนาะ เมื่อใบมันขาดน้ำเมื่อน้ำมาเติมเต็มไม่ได้ ความเต่งในใบความสดชื่นมีชีวิตชีวาในใบ มันก็ไม่มีในขณะที่โพแทสเซียมที่ใช้ไปทุกวันทุกวันในขณะที่ไม่ได้สังเคราะห์แสงการกินของเก่าทำงานทุกวันมันก็ใช้โพแทสเซียมทุกวันนะเมื่อใช้ทุกวันโพแทสเซียมก็มีโอกาสที่จะหมด เมื่อหมด เมื่อโพแทสเซียมในต้นที่อยู่ในต้นหมด มันก็ปิดปากใบไม่สนิทเมื่อปิดปากใบไม่สนิทมันก็ เวลาลมพัด ลมพัดมันก็ น้ำรั่วไหลออก เมื่อรั่วไหลออก ใบก็ขาดความสดชื่นเนาะ ทีนี้ก็มาเจอแสงแดด พอมาเจอแสงแดดก็เป็นอาการของ ใบไหม้มั่งขอบใบไหม้เหมือนอาการขาดโพแทสเซียมบ้าง นะมันมาครบวงจรเนาะ สาเหตุต้นต้นหลักๆก็คือมาจาก น้ำที่ท่านให้เกินสมดุลในดินนะครับ อย่าลืมว่าในดินนี่คือ เอ่อ อนินทรีย์วัตถุหรือว่าองค์ประกอบของดิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ช่องอากาศโพรงอากาศในดิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นอินทรีย์วัตถุเนาะนี่คือ องค์ประกอบในดินที่ พืชต่างๆชอบไม่ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือว่าทุกพืชแหละ มันต้องการโพรงอากาศทั้งนั้นเพียงแต่ว่าทุเรียนเนี่ย เป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากกว่า พืชอื่นๆนะครับ มาถึงคำตอบที่ว่าทำไมถึงเป็นลูกช้าก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะ <laughs> เมื่อใบมันตกตลอดอย่างนี้ หรือว่า แม้แต่สภาวะปกติที่ใบตั้งใบทำงานเต็มที่ที่จะสะสมแป้งสะสมอาหารไว้ตาม ตามท้องกิ่งอ่ะ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อการออกดอกนะเมื่อสมมุติว่าต้นมันมันโตเต็มที่แล้วมันจะมีลูกมีดอกได้แล้ว แต่ขณะที่ รากก็เป็นผู้ใช้เนาะ การเสริมรากที่ ที่แบบชิดโคนต้นที่เสริมมาสามขาในในในถุงเดียวตอนที่ท่านซื้อมา มันเสริมชิดเกินไปนี่บางทีรากมันจะสานกันแล้วก็ มันจะไป เมื่อมันโตขึ้นมันจะ ต่างคนต่างก็จะใหญ่เนาะแล้วก็มันอาจจะ มี รากเส้นใดเส้นหนึ่งที่ มีการสร้างใหม่เส้นใดเส้นหนึ่งที่มีการ ที่ไม่ไหวไปต่อมันก็ต้องสูญเสียไปสลับ สร้างใหม่สูญเสียไปสลับสร้างใหม่สูญเสียไปเนี่ย การสลับสร้างใหม่แล้วก็สูญเสียไปเนี่ย มันก็ใช้พลังงานจาก <laughs> แป้งที่มาจากใบทั้งนั้นเนาะ ครับ แล้วมาพูดถึงความสมดุล ในขณะที่ รากเยอะ กับใบคงที่ใบของต้นเดิมคงที่ <coughs> อย่าลืมว่า ใบคายน้ำเป็นไอเท่าไหร่ คายใบคือเหมือนปั๊มเนาะเหมือนปั๊มที่คายน้ำออกก่อนแล้วก็ให้รากดูดน้ำขึ้นมาเนี่ย ใบคายน้ำเป็นไอ รากมันก็ไม่ได้ดูดน้ำเหมือนกับซด <laughs> ใบเท่าไหร่ก็ดูดน้ำขึ้น ไม่ต่างกันเท่านั้นละ ครับแล้วก็ในขณะที่ความสมดุลของ รากที่เยอะไปเนี่ย ให้ท่านคิดเอาเองนะ ว่า ความสมดุลกับใบที่ ผลิตอาหารอยู่เนี่ยกับผู้ใช้ที่ เยอะมหาศาลอย่างรากเนี่ย แล้ว แป้งที่จะสะสมในท้องกิ่ง เพื่อการออกลูก เงินทุนสำรองที่จะ ไว้ เพื่อการออกลูกออกหลานเพื่อการ สืบทอดทายาทใหม่เนี่ย <laughs> มันจะยังคงเหลือให้ท่านได้ออกดอกหรือไม่ ผมจึงอยากออกมาเตือนอย่างนี้เนาะเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตมา คือสวนผมเองนี่ <laughs> ต้นใหญ่ๆที่เป็นลูกแล้วเนี่ย ผมเสริมรากทุกต้นนะเมื่อก่อน แล้วก็สวนพี่เมียหน้าบ้านผมเนี่ยก็เสริมขาทุกต้น สามขาทุกต้น แต่ถึงเวลาที่เขาออกดอกอะ ไม่ได้ออกดอกทุกต้นแล้ว ถึงแม้จะใส่ปุ๋ยทางดินอะไรเหมือนกันทุกต้น ก็ไม่ได้ออกดอกพร้อมกันทุกต้นเนาะ เนี่ยสำคัญให้ท่านมองตรงนี้เนาะ ตรงที่ว่าใบคือผู้ผลิตแป้ง รากผลิตแป้งเองไม่ได้ และก็แป้งนี่แหละจะเป็น ทุนสำรองเป็นอาหารสะสมไว้ เพื่อการออกดอกเพื่อการสร้างยอดเพื่อการ ซ่อมแซม ส่วนต่างๆเนาะ และที่ผมบอกว่าอย่าหาทำ ก็คือ <laughs> ตอนที่ต้นไม่สมบูรณ์อยู่ตอนที่ต้นกำลังใช้พลังงานเยอะๆเนี่ย ท่านเห็นแผลที่จะมาเชื่อมต่อตรงนี้ไหม ก็ต้องเอาแป้งมาจากใบเนาะ <laughs> มาเชื่อมต่อ แล้วก็เมื่อเชื่อมต่อเสร็จ ก็ต้องไปฟื้นฟูรากที่เขา <laughs> นะ รากนู่นด้วยรากนี้ด้วยที่จะ ไม่ ไม่จำเป็นว่าต้องฟื้นฟูหรือว่าจะสร้างรากใหม่ก็ต้องใช้พลังงานต้องใช้แป้งที่มาจากใบทั้งนั้นเนาะ ให้ท่านดูความสมดุลเอาเลยกัน สมาชิกหลายท่านเคยจำได้ไหมตอนที่ผม มี น้องท่านหนึ่งส่ง ต้นทุเรียนมาให้ผมเป็นทองลินจงหนึ่งต้นแล้วก็ จันหนึ่งหนึ่งต้นเนาะแล้วก็จันหนึ่งนี่มัน เกิดอุบัติเหตุหักในกล่องเนาะ <laughs> เสร็จแล้วผมก็มาเสริมรากผมก็ จะคิดในแนวนี้ตอนแรกว่าเออ เอารากมาช่วยนะ เอาราก รากเนี่ยมาช่วยเพื่อจะได้สร้างใบใหม่ <laughs> ที่ไหนได้ไอ เนี่ยสมมติมันหัก ไอ้ที่ ไม่ได้สมมุติหรอกก็เรื่องจริงที่ว่ามันหักบางต้นแล้วก็จะมีอยู่กิ่งแถวเนี้ย อ่ากิ่งแถวเนี้ยที่มีอยู่ สามสี่ ใบ ที่จะ ยังพอจะฟื้นได้เสร็จแล้ว ปลายนั้นหักไปมี สามสี่ ใบที่จะพอจะฟื้นได้ แล้วก็ ด้วยความที่หวังว่าจะให้รากเนี่ย ส่งอาหารมาช่วยใบเนี่ยจะทำให้ใบพวกเนี้ย กิ่งที่เหลืออยู่เนี่ย สร้างยอดใหม่ได้ ที่ไหนได้ <laughs> มันกลับดึงอาหารจากใบมาซ่อมแซมไอเนี่ย จนใบร่วงหมดเนาะสุดท้ายก็ตายเนาะ สุดท้ายก็ไม่รอดเนี่ยผมจึงออกมาเตือนว่า อย่าเพิ่งหาทำตอนที่ต้นไม่สมบูรณ์เนาะ ถ้าเกิดท่านจะทำ ก็เลือกทิศทางลมไม่ดีแล้วก็ตอนที่ต้นที่ มันกำลังใบ สะสมแป้งไว้เต็มที่แล้วก็ไม่มีใบอ่อนเนาะ ให้ท่านทำทำตอนนั้นถ้าอยากจะทำ แต่ถ้าไม่ทำเลยมันก็ดี <laughs> ถ้าใครถามผม ส่วนตัวที่สนิทสนิทกันผมก็ไม่แนะนำที่จะให้ทำแล้วแบบนี้ แล้วก็ ในขณะที่ รากของมันเองมันก็สามารถ ที่จะ สมดุลกับใบมันอยู่แล้วเนาะ <laughs> ผมไม่อยากให้ท่านไปสิ้นเปลืองกับ ต้นซื้อต้น เม็ดที่จะมา เสริมเพิ่มแต่งอะไรเนี่ยอย่างที่ท่าน หวังว่าจะให้ต้นโตไวเนี่ย โตไวไม่ไวอยู่ที่ท่านบำรุงเนาะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าโอเคมันห่างๆอย่างเนี้ย โอเคถ้าเกิด ต่างคนต่างสมบูรณ์แล้วรากนี้ก็สมบูรณ์ไอ้นี่ก็สมบูรณ์มันก็ไปกันได้แล้วก็มันจะปรับ ไอ้นี่ใหม่ ปรับความสมดุล ของตัวเองใหม่ ถ้าอยากให้ต้นพวกนี้มัน ไม่เอาแต่สูงชะลูดอย่างเดียวก็ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ ทำให้กิ่งมันใหญ่ๆตัดย่งตัดยอดบ้างท่านจะได้ มีกิ่งที่สมบูรณ์พร้อมที่จะมีลูกใหม่ การที่เสริมรากไม่ใช่ว่าจะมีลูกไม่ได้นะมีได้แต่ว่า ท่านก็ต้องรักษาใบให้ดีด้วยเนาะรักษาความสมดุลของ ต้นให้ดีด้วยทั้งระบบให้ดีด้วย แล้วจะมีลูกใหม่ให้ท่านแต่ถ้าว่าปล่อยปละละเลย ให้แต่ทางดินอย่างเดียวไม่ได้รักษาบงไม่ได้รักษาใบ ในขณะที่ใบเจอวิกฤตเจอ ราต่างๆอะไรเนี่ย <coughs> ก็ต้องมาฟื้นฟูใบด้วยเนาะ เมื่อ ผู้ผลิตอาหารมีน้อยเนี่ย ผู้ใช้ยังเยอะเท่าเดิม <laughs> หรือจะเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำเนี่ย มันก็จะไม่สมดุลเนาะ ให้ท่านรักษาความสมดุลตรงนี้ด้วย แล้วก็คิดคำนึงถึงจุดนี้มากๆด้วยเนาะ การที่ทุเรียนจะมีลูกได้นี่ การสะสมอาหารต้องพร้อม ต้นต้องสมบูรณ์ แล้วก็สะสมอาหารไว้มากพอ การบำรุง หรือการตัดแต่งกิ่ง กำจัดผู้ใช้เสือนอนกินที่ใบที่โดนบังแสงบังอะไรออกให้หมด ก็ท่านจะได้ เมื่อความพร้อมทุกอย่างพร้อม ก็รอแต่อากาศ เมื่ออากาศพร้อมก็จะมีลูกให้ได้เนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมี มีสาระและก็ให้ท่านเอาไปฉุกคิดได้เนาะ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนอะไรไป เพราะต้นอย่างนี้ก็ไม่ใช่บาทสองบาท <laughs> อย่างน้อยๆนี่สิบห้าบาทแล้ว ช่วงนี้ช่วงไหนเม็ดแพงนี่ต้นตอนี่ก็แพงขึ้นเนาะ สิบห้าหรือยี่สิบแหละ แต่ถ้าท่านซื้อที่ก็เสริม มาจากนู้นอาจจะเป็นขาละร้อย <laughs> ก็แล้วแต่เนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ใช้วิจารณญาณเนาะ แล้วก็ ขอร้องว่าอย่าดราม่ากันเนาะ ไม่ได้เจตนาที่จะหักล้างความคิดของใคร ไม่ได้เจตนาที่จะ ไป ให้ร้ายป้ายสีใคร และก็ไม่ได้เจตนาที่จะทำลาย ธุรกิจอะไรของใครเนาะ ก็ นี่คือช่องของผม และก็ผมออกมาเตือนสมาชิกของผม และก็มาตอบคำถามให้กับ เอฟ ซี ของผมเนาะ ก็ ในยุคที่สื่อเสรีเนาะ <laughs> ต่างคนต่างก็มีแนวทางของตนเนาะ แล้วก็ผมเองก็ทำในช่องของผม แล้วก็ให้ความคิดเห็นในช่องของผม แล้วก็ ออกมาเตือนสมาชิก ที่ติดตามผม ก็หวังว่า คลิปนี้อาจจะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ แชร์ไม่แชร์ผมไม่สนเนาะ <laughs> แล้วแต่ท่านเลย คอมเมนต์เยอะ ดราม่าเยอะ ยิ่ง ยูทูบเอาไปเผยแพร่เยอะ <laughs> ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ